ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และกะต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวา คนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนคะ วันนี้สาวแพรแต่งตัวงามไปนิดนึงนะคะทุกคน ถึงทุกคนจะบอกว่าสาวแพรไม่งาม แต่สาวแพรก็จะขอชมตัวเองนะคะทุกคน เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่สาวแพรแต่งตัวแบบนี้จ้า เนาะทุกคน พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้สาวแพรจะพาไปเที่ยวบิ๊กซีทุกคน เพราะว่าอากาศมันฮ้อน มันฮ้อนแฮงขนาดเด้อจ้าทุกคนเนาะ ก่อนที่จะไปเที่ยวบิ๊กซีนะทุกคน สาวแพรก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจสาวแพรเด้อจ้าเด้อ วันนี้ทุกคน สาวแพรจะไปช้อปปิ้งนะคะทุกคน จะไปเที่ยวบิ๊กซี ไปจ่ายเงินนะทุกคน ให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยนะทุกคน สนับสนุนคนไทย <laughs> สาวแพรจะไปซื้อของใช้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าของใช้สาวแพรก็บ่มีทุกคน และที่สำคัญที่สุดสาวแพรจะไปซื้อน้ำมันหยอดจักรยานสาวแพรนะทุกคน สาวแพรจะไปซื้อน้ำมันหยอดรถเบนซ์ <laughs> พอดีว่ารถเบนซ์ของสาวแพรทุกคนมันเสียงดังมากนะทุกคน มันดังออดแอด ออดแอด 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 ทุกคน ก็จะมีบางคนเนาะ FC บางคนบางท่านนะทุกคน ต้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เพิ่นให้คำแนะนำสาวแพรนะทุกคนว่า สาวแพรเอ้ย เจ้าควรต้องไปซื้อน้ำมันมาหยอดแด่ จังซั่นจังซี่นะทุกคน คือเพิ่นแนะนำสาวแพรเนาะ บ่ว่าจะเป็นในร้านขายของ 20 บาทเอย ร้านขายของชำเอย ในห้างเอย ในเซเว่นเอย คือเพิ่นบอกสาวแพรครบทุกอย่างนะทุกคน ถ้าสาวแพรจะบ่ไปซื้อมันก็คือจะโหดร้ายเกินไปนะทุกคน โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปกันเลย แล้วก็ไปพ้อกันที่บิ๊กซีเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวแพรนำเด้อจ้า ไปกันเลย
สบายดีจ้าทุกคน สาวแพรกำลังออกมา สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ไปเลยจ้า เราออกก็ไปกันเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงๆ 4 โมงแล้วยังแดดแรงอยู่เลย นี่แหละเป็นเหตุผลที่สาวแพรไม่อยากจะออกไป ไม่อยากจะออกไปไวนะทุกคน คือว่ามันร้อนน่ะ สาวแพรก็เลยชอบไปค่ำๆ ชอบไปมืดๆ นะทุกคน ชอบไปประมาณ 5 โมง 5 โมงครึ่ง แล้วทีนี้ทุกคนก็เลยบอกว่ามันอันตรายนะสาวแพรนะทุกคน ก็มันร้อนนะคะทุกคนเนาะ เพราะสาวแพรก็ไม่ได้นั่งรถที่มีแอร์ <laughs> สาวแพรไม่ได้นั่งรถเบนซ์ <laughs> สาวแพรนั่งรถจักรยานหรือว่ารถถีบของสาวแพรนั่นเอง บอกเลยว่าเสียงมันบ่ค่อยดังเลยทุกคน มันดังอยู่แต่มันดังบ่แฮงนะคะ แต่สิ่งที่มันดังมากที่สุดคือประตู พ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตนะคะทุกคน ขออนุญาตไม่ถอดแมสนะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าสาวแพรจะดำ <laughs> มันแดดแฮงนะ โอเคจ้ะทุกคนนะคะ คือประตูมันดังแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประตูมันดังขนาดเลย ດຽວພໍກັບໄປຮອດຫ້ອງນະ ສາວແພຊິຖ່າຍເບິ່ງວ່າມັນດັງຂະໜາດໃດນະທຸກคน อยากบอกเลยนะ สาวแพรจะเอาคลิปให้ทุกคนเบิ่งว่าประตูนั้นสาวแพรซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมจริงๆนะคะทุกคน โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวไปพ้อกันที่ตลาดจ้า หรือว่าที่บิ๊กซีนั่นเองจ้า โอ้ย ทุกคน สาวแพรก็มาฮอดแล้ว คือมันเหนื่อยมากเลย สาวแพรจะให้เบิ่งรองเท้านะ หรือว่าเบิ่งเกิบนั่นเอง เกิบก็คือรองเท้าทุกคน ບໍ່ແພງເລີຍຈ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເກີບກໍໄດ້ ຄູ່ໜຶ່ງ 100 กว่าบาทเองนะทุกคนเนาะ ມັນກໍຊິມີຮ້ານຂາຍ 20 บาท ร้านขาย 20 บาท ແພເບິ່ງເກີບກ່ອນເນາະ เกิบแบบใส่ธรรมดา โอ้โห สีสันสวยงาม ราคา 160 บาท อันนี้ 150 บาท ໂອ້ໂຫ ຊິເອົາຄູ່ໃດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລືອກບໍ່ຖືກເລີຍ ມັນຫຼາຍໂພດ. ສີຂາວ แพรมักสีชมพูมากกว่าสีขาว แต่สีขาวมันเลอะไวทุกคน สาวแพรอยากได้สีชมพู แต่มันบ่มีสีชมพูอะ เดี๋ยวเราจะไปถามโทรศัพท์กันนะทุกคนว่าโทรศัพท์ วีโว่เนาะ วีโว่ V23 ราคาเท่าไหร่ทุกคน พอดีว่าสาวแพรอยากจะซื้อให้น้องบังอรนะคะทุกคน ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปถามกันเลยนะ เขายังมีลูกค้าอยู่นะทุกคน เราเลยไม่ได้ไปถามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปถามดู ให้คุยกับลูกค้าก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบิ๊กซีแล้ว เราก็อยู่บิ๊กซีท่าอิฐ สาวแพรก็ขอย่างเล่นเดินชมแอร์นิดนึงนะคะ พี่คะ มีอันนี้ไหมคะ วีโว่ V23 ไหมอะ
V23 23 ถ้าเป็นมือหนึ่งมัน 17,000
17,000 อยู่เลยเหรอ ยังไม่ลงเหรอคะ
ไม่ลง
อ๋อ
ไปดูตรงไหนมา หนูไปดูตรงไหนมาราคา หนูไปดูตรงไหน
หนูไม่ได้ดูตรงไหนมา แค่ถามดูเฉยๆ คิดว่ามันลงแล้ว มันไม่ลดเลยเหรอ
ยัง มันมาเพิ่งเท่าไหร่เอง นู่น มันจะลงก็ต่อเมื่อมี 24 นู่น
อ๋อ 24 มาใช่ไหม
24 ไม่ก็
ต้องรออีกนานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลงเต็มที่ก็อาจจะลงประมาณจาก 17,000 ก็อาจจะเหลือ 16,000 ไม่ก็ไม่มีของเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ ไม่ลงมากเนาะ
ใช่ ไม่ลงมากอยู่แล้วครับ
ถ้าไม่มีของแถมก็ยังราคานั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ราคามันราคาตายตัวอยู่แล้ว vivo V22 ออกมาไม่ถึงปีเลย
ใช่ค่ะ ยังไม่ถึงเลย ขอบคุณนะคะ ค่ะ ทุกคน ราคายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยจ้ะ ยังอยู่คงที่นะคะ สาวแพรอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะนะ เพราะว่าเขาห้ามว่าให้โดนคนอื่นนะทุกคน <laughs> สาวแพรก็จะให้เห็นหน้าสาวแพรใกล้ๆแล้วกันนะทุกคนนะคะ เงาะอ่ะ อยากกินเงาะทุกคน เงาะโลละ 60 บาทอ่ะ แพงจังเลย สงสัยน่าจะหมดหน้าเงาะละมั้ง ลำไยโลละ 70 ลิ้นจี่โลละ 80 98 โห แพงอ่ะ สาวแพรคงบ่ได้กินของในห้างแหละทุกคน สาวแพรจะไปซื้อเอาที่ตามตลาดนัดนะ แต่ว่าอันนี้คือสาวแพรจะมาซื้อของใช้พ่อแม่พี่น้อง ของใช้สาวแพรต้องซื้อในห้างนี่แหละ สาวแพรจะไปซื้อยาสีฟัน แปรงสีฟันนะทุกคน แล้วก็ประมาณนั้นแหละ สาวแพรจะไปซื้อแปรงสีฟัน ยาสีฟัน โอ้ ทำไมมันแพงจัง เอาอันนี้แล้วกันนะ มันได้สี่อันนะทุกคน 165 บาทเนาะ แต่ว่ามันมีสีส้ม มันไม่มีสีชมพูอ่ะทุกคน คือสาวแพรชอบสีชมพู เออ ทำไมสาวแพรต้องมีปัญหาเรื่องสีด้วยนี่ เนอะ นั่นน่ะสิทุกคน เออ เอาไปนี่แล้วกันนะคะ คงไม่มีปัญหาเรื่องสีมากมาย โอเค ได้แล้ว แปรงสีฟัน เหลือแค่ยาสีฟัน ทุกคน สาวแพรจะไปซื้อยาสีฟันนะ โอ้ย ทุกอย่างก็ขึ้นราคาหมดเลยอะ สิเป็นลมนะทุกคน 105 บาทแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เอาอันนี้ละกันนะ โอเค สองอย่างนี่แหละพอแล้วพ่อแม่พี่น้อง เหลืออีกหนึ่งอย่างทุกคน เกือบลืม สาวแพรต้องไปซื้อสบู่ แพรก็ได้มาแล้วทุกคน สองอย่าง สาวแพรบ่ซื้อหลาย สาวแพรก็เลยบ่เอาตะกร้านะ เอามือหิ้วเอาดีกว่า เดี๋ยวจะไปซื้อ ทุกคน สาวแพรก็ได้แล้ว ลัก ลักนะคะทุกคน อยากได้ลัก อยากได้ลักทุกคน สาวแพรก็ได้ลักมาแล้วนะคะ ได้ลักมาแล้ว ลักสีชมพูนี่เลย ไปนะทุกคน เราก็ได้ไปแล้วสามอย่างก็ครบแล้วพ่อแม่พี่น้อง นอกนั้นก็บ่มีหยังนะคะทุกคน สาวแพรก็ซื้อครบหมดแล้ว คิดก่อนว่าสาวแพรจะเอาอะไรอีก เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามอย่างนี่แหละเนาะ มาซื้อของใช้แค่สามอย่างทุกคนที่สาวแพร ເບິດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເຮົາໄປຫາຊື້ແນວກິນຢູ່ຕະຫຼາດດີກວ່ານະທຸກຄົນເນາະ. ສາວແພກະເຂົ້າມາໃນບິກຊີເພື່ອທີ່ມາຊື້ຂອງໃຊ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວແພກະໄດ້ເລີຍ แพรໄດ້ມາແລ້ວສາມຢ່າງ. ສາວແພກະມີແປງສີຟັນ ແລ້ວກະຢາສີຟັນນະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ສາວແພມາຢູ່ນີ້ເນາະ ຍ້າຍງານໃໝ່ທຸກຄົນ ຈະ 2 ເດືອນແລ້ວ ສາວແພຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊື້ຂອງໃຊ້ເລີຍນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວแพรจะเป็นคนซื้อเยอะทุกคน ซื้อทีเดียวเยอะๆ เลยเนาะ ເພາະວ່າມັນຈັ່ງຊິບໍ່ໄດ້ມາຊື້ຫຼາຍເທື່ອນະທຸກຄົນ. ປົກກະຕິຫັ້ນສາວແພຈະອອກໄປຂ້າງນອກກັບນ້ອງເນາະ ຕອນທີ່ສາວແພເຮັດງານຢູ່ບ່ອນເກົ່າທຸກຄົນ ສາວແພກໍຈະຊື້ມາໄວ້ເລື້ອຍໆເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ສາວແພບໍ່ໄດ້ອອກໄປຂ້າງນອກກັບນ້ອງເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍຊິບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຊື້ມາໄວ້ນະຄະທຸກຄົນ. ກໍເລີຍມີໂອກາດມາຊື້ຢູ່ບິກຊີນະ ກໍເອົາບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະ ເພາະວ່າໃຊ້ຜູ້ດຽວທຸກຄົນ ກວ່າມັນຈະເບິດກະປະມານເດືອນ ເກືອບ 2 เดือนພຸ້ນແຫຼະทุกคนนะคะ ยาสีฟันก็สองหลอดเนาะ แพ็คคู่ แปรงก็ตั้งสี่อันนะทุกคนเนาะ สบู่ก็เอามาตั้งสี่ก้อนทุกคน ใช้คนเดียวก็ประมาณ 2 เดือนพ่อแม่พี่น้อง โอเคจ้ะ ไป เราออกแล้วเราก็ไปจ่ายเงินดีกว่านะทุกคน แล้วเราค่อยไปเดินตลาดกัน สาวแพรหิวมากแล้ว นี่มัน 5 โมงกว่าแล้วนะทุกคน สาวแพรยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลย ตั้งแต่เช้าสาวแพรยังไม่ได้กินอะไรเลย สาวแพรเพิ่งจะตื่นนอนนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะทุกคน โอเค เราไปจ่ายเงินกันเลยนะ นี่เลยจ้า ทุกคนนะ สาวแพรลืมไปว่าสาวแพรยังมีอีกอย่างหนึ่งที่สาวแพรต้องซื้อนะทุกคน นอกจากของใช้นะ ก็คือน้ำมัน <laughs> น้ำมันหยอดจักรยานสาวแพรนั่นเองทุกคนนะคะ สาวแพรสิไปหาอยู่ไสละบาดนี้นะทุกคน เกือบไปแล้ว สาวแพรกำลังว่าสิไปจ่ายเงินนะพ่อแม่พี่น้อง และสุดท้ายสาวแพรก็เลยนึกพ้อว่าสาวแพรยังบ่ทันได้ซื้อครบหนึ่งอย่างนะทุกคนนะคะ สาวแพรได้มาแล้วของใช้เนาะ ก็มีนี่ ยาสีฟัน สบู่ แล้วก็แปรงสีฟันทุกคน แต่ว่าสาวแพรต้องไปหาซื้อน้ำมันหยอดจักรยานนั่นเองนะทุกคน บ่ฮู้ว่ามันอยู่โซนไหน โอเค จะไปตามหากันเลยนะคะ ทุกคน สาวแพรย่างเลาะจนเมื่อยแล้วทุกคนเอ้ย ก็บ่เห็นว่ามันอยู่ไสนะพ่อแม่พี่น้อง โอเค สาวแพรจะขออนุญาตไปจ่ายเงิน และสาวแพรก็จะไปเบิ่งในตลาดเนาะทุกคน ไปเบิ่งในร้านขายของชำดีกว่าว่ามันจะมีหรือบ่นะทุกคน คือสาวแพรจะไม่ไหวแล้ว สาวแพรหิวข้าวนะ มัน 5 โมงครึ่งแล้วทุกคน ไปแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านดึกนะทุกคน โอเค ไปจ่ายเงินก่อนนะคะทุกคน แล้วเราจะไปตามหาน้ำมันหยอดจักรกันที่ข้างนอกเด้อจ้าเด้อ โอเคเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ EP นี้พี่น้อง พ้อกัน EP หน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาวแพรเด้อจ้าเด้อ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน สาวแพรจะไปตามหาน้ำมันหยอดจักรยานจ้า